เอาให้หาแน่
เอาไอ้เหี้ยเลย
เยแซบุญพาครับ ขอบคุณครับความรักความเมตตา
เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่ คุณหญิงวันเพ็ญนะครับ ก็มาหาบุญพา
เจ้าบุญพา
อ้าว
มาหาแม่หน่อยสิลูก
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ แม่จะไปไหนครับเนี่ย
บุญพาฟังแม่นะลูก
ครับแม่
ณเวลานี้ในเมืองเกิดเรื่องใหญ่แล้วไม่มีใครที่จะรู้จักลูกป้าทั้งสามคนที่ร่ำเรียนวิชาอยู่ที่ไหน
ครับ
มีเพียงเจ้าเท่านั้น ช่วยไปเอาจดหมายฉบับนี้ไปให้ลูกทั้งสามคนของแม่ทีนะลูกนะ
ครับแม่ครับเดี๋ยวบุญพาจะจัดการให้ครับ
จ้ะขอบใจมากนะลูกนะ
ครับผมโชคดีนะแม่เดินทางปลอดภัยครับ ขอบคุณการต้อนรับเป็นอย่างดีครับขอบคุณ บุญพาอาจจะมาเรื่อยๆนะครับถ้าแม่ๆต้อนรับบุญพาดีขนาดนี้ครับ เดี๋ยวจะเอาจดหมายฉบับนี้ไปให้ทั้งสามพี่น้องจะดีกว่า เออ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  เออ ขอบคุณครับ จับสีหมอก ตัวเก่ง
จะขี่ม้า
จะรีบเล็ง ไปในเมือง ตัวของเรา ไม่ซึมเสื่อง เดินทางเข้าเมืองแม่รีรอ
ดูการขี่ม้า นะครับ ขออภัยนะครับ บุญพาไม่ได้เตรียมม้าส่วนตัวมานะครับต้องเอาม้าน้องบูมมาขี่นะครับ แต่น้องบูมก็ ให้ขอยืมทวนมาครึ่งหนึ่งนะครับ ขออภัยนะครับขออภัยแม่ ตังล่วงนะครับ ลงการไล่ลำ เนี่ยมีม้าตะลุงด้วย ไม่ให้อายน้องบูมนะครับ โอ้ ไอ้ยาว ไอ้ฝ่ายเอ้ยกลัวมึงก็เป็นโจ๊กเหมือนเดิมไปไปเชื่อยาวแหละ